What's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Jump Assemble นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมมือถือนะครับมาใหม่นะท่านผู้ชมนะแนว MOBA อนิเมะห้าปะทะห้านะคนดูโคตร
An enemy has been slain.
โหดโคตรตรึง นะฮะเออวันนี้พี่ก็อยู่ในเกม Jump Assemble นะครับท่านผู้ชมนะยังรอยังเท่เลยแหละคนดู อันนี้พี่กำลังเล่นในส่วนของเอ่อ ตัวเมงเออฟุจิฮุโระเมงูมิอยู่นะฮะท่านผู้ชมนะนี่เอาดิเอาดิอย่างตรึงอย่างตรึงจากจูจูซุไคเซ็นนะคนดูนะลงหมาป่ามาหน่อยดินี่เอาดิ ใส่นี่ โอ้ย skill โอ้โหแม่งเอ้ย
You have been slain.
เกินปุยมุ้ยนะฮะอันนี้ก็เป็นแนวแบบว่าแนว MOBA อนิเมะนะท่านผู้ชมนะรวมหลายการ์ตูนมากเลยนะครับมีตั้งแปดการ์ตูนนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดราก้อนบอลนะครับนี่ดราก้อนบอลนะวันพีซนารูโตะจูจูสึไคเซ็นเดมอนสเลเยอร์อ่า
Executed. Executed.
Unlock Undead แล้วก็บีทแล้วก็การ์ตูนอีกหลายอันเลยนะท่านผู้ชมนะที่เขาอ่าเปิด เปิดมาให้ ได้เล่นนะฮะท่านผู้ชมนะโคตรหล่อโคตรตรึงผมบอกเลยสนุกจัดๆเลยนะเกมนี้นะ
Killing spree.
เออตอนนี้เขาก็เปิดทดสอบให้เล่นแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะในส่วนของเซิร์ฟเอ่อที่เป็น ฟิลิปปินส์นะครับอืมอันนี้ผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดูเนาะเอาสิเอาสิ skill ไปก่อน สวยสวยหล่อเท่เลยแหละ แอสเอ้ย มาว่ะมาว่ะเออเราเล่นเมงูมินะเมงูมิมันสายเวทนะครับท่านผู้ชมนะ จากจูจูสึไกเซ็นนะครับ ฟูจิงุโระนะครับ
Rampage.
เมงูมินี่
An enemy has been slain.
เอาว่ะเอาว่ะเอ้ยตึงจัดตึงจัด เขาเรียกเมงูมิหรือฟูชิโทโระวะ เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยหมาป่านี่ดิ stunner สวยโคตรหล่อโคตรตรึงแต่เราไม่เข้านะครับ เย้ เอาว่ะเอาว่ะ
Unstoppable.
เสกเงามานะครับท่านผู้ชมนะเงาหมาเอ้ยอยากให้ยูจิมาว่ะคนดู
An ally has been slain.
เย้ตรึงจะจัดคนดูโคตรหล่อก็ตรึงมิงูมิเราร้าน
Godlike.
Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย <coughs> ยืนที่ๆครับจากโรงเรียนไสยเวท อ้าวตายแล้วน่ะ
An enemy has been slain.
สวย ตึงจัดตึงจัดอติมาแล้วครับ มาดิมาดิ นี่ดิ skill เลยดิ stun สวย เอ้ยเอาดิเอาดิเก็บหมดไม่สนใจใครคนดู
An enemy has been slain.
เปิดเปิดเงาแล้วก็มีนกขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะจะก็ skill อะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ชื่อ skill อะ
Executed.
กลางอาณาเขตนะครับแล้วก็เรียกเงานกออกมานะครับโคตรตรึงโคตรตรึงเฮ้ยล่างระบวกกันตึงยังวะ นี่มีโนบาระด้วยนะฮะอยู่ข้างล่างอยากให้อยากให้อาจารย์โกโจมาวะคนดู
Legendary.
<laughs> ผมว่าเปิดจริงนี้น่าจะมีตัวหลายตัวเข้ามาอยู่นะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาวะเอาวะ ใส่ป้อมก่อนเลยดิ เย้ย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  โอ้ยกลางอาณาเขตสวยสตันนี่ดิเอาดิเอาดิโคตรหล่อโคตรตรึงคนดูโอ้โหย
Free.
เมงูมิเราตึงจัดเลยพอดีผมอัพผมเอาอันนี้มานะโจมตีเวทมาโคตรโหดอะบอกเลย เก็บหมดไม่สนเมียใครอะ
Legendary.
เฮ้ยแม่งออสแรงจัดๆเลยนั่นน่ะ สวย วิ่งออกมาก่อนครับ เฮ้ย ตายนั่นน่ะตายนั่นน่ะ
Legendary.
สอง mana regenerate สวยเพื่อนเอาดิอีกทีนึง
Legendary.
เฮ้ยโอ้ได้กล้วยถ้าเหยียบกล้วยเพื่อนจะวิ่งไวขึ้นนี่หว่ามันมันลื่นแล้วมันจะวิ่งไว
Rampage.
ขึ้น
Your team has destroyed the turret.
งงงเนาะ เอาว่าเอาว่ารอ ดักป่านะ
Your team has destroyed the turret.
เอาหมาป่าเราออกมาก่อนครับ นี่มันทำ damage นะเวลาเรียกหมาป่าลงมานะฮะ
An ally has been slain.
ป้อมแตกวันนี้แหละบอกเลย แอสเลยถึงจะจัดถึงจะจัด
Your team has destroyed the turret.
รอรอรอ
我を通さずに納得なんてできねえだ。
เงาเราหายไปแล้วนะครับเงาหมาป่าเรา เรียกสัตว์ออกมาโคตรหล่อโคตรตรึงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยใครบวกกันอยู่ด้านบนวะโอ้
An ally has been slain.
โหงูกุลร่างไซย่ากับงูกุลนะนี่นะงูกุลร่างปกติ กลางอาณาเขต นี่เลยเป็นไงล่ะโคตรหล่อโคตรตรึง วิ่งเข้าไปสตันครับนี่เอาดิเอาดิ สวย
An enemy has been slain.
สวยโคตรหล่อโคตรตรึง เฮ้ยตึงจะจัดเลยว่ะมีงูมีเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวมา
Legendary!
สตันครับนี่เป็นไงล่ะ เรียกสุนิชาลงมา <laughs> สุนิชายังไม่ใช่ไม่ใช่คนละเกมเอ้ยคนละการ์ตูนละสุนิชานั้นมันวันพีซ
Legendary!
เอาว่าว่าเพื่อนเราบวกแล้ว ลุยเลยดิ ปั๊บ skill ครับสวย stunner นี่ เอาไปดิตึงจัดตึงจัดเรียกเงาหมาป่ามาแล้วก็เรียกในส่วนของช้างมา stun นะคนดูนะเงาหมาป่าไว้ทำ damage อุ้ยมันกลางอาณาเขตว่ะเราเข้าไม่ได้ นี่ดิ อุ้ยอีกนิดนึงจะตายแล้วนั่นน่ะ เฮ้ย
An enemy has been slain.
อุ้ยโนบาระโนบาระ กลางอาณาเขต นี่ดิเวลาเรากลางอาณาเขตมันจะออกนอกอาณาเขตไม่ได้นะครับอุ้ยแม่งเอ้ยไม่ตายว่ะ เสียใจเสียใจไม่ตายได้ไงวะ อีกนิดเดียว เออเอาหมาไปกัด generate ก่อนนะครับ สวยสวย เอาว่ะ นี่ดิ นี่ดิ โอ้โอ้โอ้ยแม่งเอ้ย โดนมันหลอกล่อคนดูมันวาง skill ลงตุยเย่เลย
An ally has been slain.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหดจังวะตรงนั้นน่ะเฮ้ยแต่มีงูมีเราก็โหดนะคนดูไม่ธรรมดานะครับน้องๆพี่ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวจะหาว่าพี่ขี้โม้เกินไปพี่โคครีโม้เกินนะฮะ
Shut down.
รอดูแล้วกันว่าพี่มันตัวตรึงแค่ไหน มาว่ามา
An enemy has been slain.
ว่าไปลุย เฮ้ยเอาว่า
An enemy has been slain.
โงกุลเราโอ้โอ้โอ้โดนโนบาระกับ
通さずに納得なんてできねえだろ。
อิซุมะใช่ไหมถ้าอ่านถ้าจำชื่อตัวไม่ผิดนะ
An ally has been slain.
มาว่ามาว่า ยังรอยังตรึงยังเกิดแต่เปิดพิษคนนะนี่ ไอเข้ากล่องมาแล้วนะ เย้ เรียกเงามายังโหดผมบอกเลย ต้องไปแก๊งนะ ไม่ชอบซีวอล์ก
An ally has been slain.
เรียกมันออกมาเรียกมาสวย กลางอาณาเขต
An enemy has been slain.
นี่เลยเป็นไงล่ะนี่พอเวลากลางอาณาเขตเราใช้ skill ได้นะครับคนดูนะโคตรหล่อ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียแม่งโอ้ยมันมีอาณาเขตเหมือนกันอีกตัวนึง เอ้ยไอ้นี่แม่งเข้ามาซ่อนหลังอ่ะคนดูแม่งเอ้ยเสียใจว่ะ
Executed.
อ่า สวยสวยโอ้
An enemy has been slain.
โหโนบาระฝั่งเราเก็บคิวไปได้อยู่เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง ยังรอยังรอ โรทรีปีปรีฟันหยิน เอามาเพื่อนเราอยู่ตรงนี้นะฮะ โผล่ไปดิ
Your turret has been destroyed.
เฮ้ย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  เฮ้ยงูกุลเราใส่โอ้โหงูกุลโคตร โหดเรียบร้อย
An enemy has been slain.
できねえだろ。
ปิ้ว skill ไปหน่อยครับสวย ฟาร์มก่อนตอนนี้
Killing spree.
Healing Speed ฟาร์มก๊อกใหญ่หน่อย stun ครับ
An ally has been slain.
ป้อมเราแตกแล้วเหรอวะ
Your team has destroyed the turret.
เอาดิ ฟูจิงโรโทระ
An ally has been slain.
ฟูจิงโรโทจิ มามาเพื่อนเออเออชอบเดินติด Yeah เอาว่ะออกของนั่นมาแล้วนะ ต้อนรับมันหน่อยนี่ดิกลางอาณาเขต
展開。
นี่ดินี่ดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง
Enemy has been slain.
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยบอกเลย กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะกลัวนะกลัวนะครับ เย้ เวลสิบกว่าละ
An ally has been slain.
ปั๊บ skill ไปก่อนคนดูเฮ้ยทำไมฝั่งเรามันไปแจกบ่อยจังวะเฮ้ย
Rampage.
แจกทีละสองแจกทีละสามนี่กูงง วัดไตรฮิก เฮ้ยเอาวะเอาวะ นี่เดสตันสวยกลางอาณาเขต
An enemy has been slain.
นี่เป็นไง ล่ะตาย ฮ่า อย่าอย่าที่จริงเราไม่ต้องกลางก็ได้นะครับคุณดูนะอาณาเขตเนี่ยมันโหดอยู่แล้วนะ
An ally has been slain.
เอาหมาไปกัด เงาโคตรโหดอะบอกเลย ไปไปลุย กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะกลัวนะกลัวนะครับร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยครับ
An enemy has been slain.
ไสยเวทย้อนกลับ
Unstoppable!
แอสเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห หมาลงไป เฮ้ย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  กลางอาณาเขตนี่สตันสวย โคตรหล่อโคตรตรึงไปไหนนี่เป็นไงล่ะตายฮ่า
Killing spree.
easy เอาไปตุยป้อมมันก่อนคนดูป้อมมันจะแตกละ เอ
Your team has destroyed the turret.
อเอา ดิแตกนะป้อมอ่ะบอกก่อน very good ไปหลอยกลางก่อนนะฮะ กลางต้องไปตัดคลิปมันก่อนนะนี่คุณดู
名を通さずに納得なんてできねえだろ。
นี่ skill ไปก่อน
An enemy has been slain.
An enemy have been slain
An enemy has been slain.
อุ้ยอุ้ยมันกลาง วืดมันกลางวืดคนดูมันกลางอาณาเขตวืด กลางอาณาเขตวืด มาว่ะ ปั๊บกลางอาณาเขตนี่นี่เป็นไงล่ะตายฮ่ากลางวืดก็ต้องเจอแบบนี้เดี๋ยวพี่
An ally has been slain. Godlike.
เตะ สวยโงกุลโงกุล โงกุล อุ้ยถ้าเข้าไปทันนะเมื่อกี้นี้ตายละ
Legendary. Double kill.
อืม ทำไมมันข้างล่างมันโหดจังวะข้างล่างมันมันนัวกันจังเลยวะ ย่า เอาอะเอาอะอย่างตรึงแล้วมันสายมีดอยู่แล้วนะครับคุณดูเพราะฉะนั้นผมไม่ผมจะไม่สกง skill อะไรอ้าวโดนโดนอย่างนี้เปิด skill ก็ช่างเถอะตายอยู่เหมือนเดิมบอกเลย เอ้ยเอาดิ โอ้ยมันมันรอดไปได้คนดู ปั๊บสุนิชามานี่เป็นไงล่ะตาย
Unstoppable!
<laughs> easy ใส่ป้อมก่อนคน ดู
Your turret has been destroyed.
เอาละ กลางอาณาเขต นี่เตะสตันก่อนครับ
Godlike.
สวย อุ้ย สุนิชามาสวย อืม
Shut down.
อ้าอุกกาบาตแม่งเอ้ยกูตาย กลับบ้านก่อน โดนอุกกาบาต <laughs> โดนอุกกาบาตเกือบตุย
An ally has been slain.
เฮ ล เฮลโอ้ยได้อยู่
Shut down.
<laughs> แลกได้แลกได้แลก
An enemy has been slain.
วัตราหิ แม่งเหมือนมันรู้มันวิ่งมาเหมือนมันรู้เลยอ่ะ
An
เอาว่ะเอาว่ะเว้ยเพื่อนเราโหดสวยโนบาระหืมนึกว่าโนบาระจะ
An enemy has been slain.
ไม่ไหวโอ้ยป้อมจะแตกครับป้อมล่างอะพี่ <laughs> ช่วยหน่อยครับเสริมหน่อยเสริมหน่อยนี่ซุนโกคูมาแล้วนี่ร่างไซย่าครับยังรอเฮ้ยไซย่าร่างนี้มันมีบิงเหรอวะ เชดเคลื่อนไหวเอ้เคลื่อนย้าย ที่ตาว่ะ เย่เรามีใส่ใส่แล้วไอ้ไสยละเวทไสยไสยเวทย้อนกลับไหม ไม่มีใช่ไหมยังไม่มีไม่ใช่อาจารย์โกโจโกตึง ถ้าอาจารย์โกโจน่าจะมีอยู่นะผมไปกันบนก่อน <coughs> มันน่าจะมาเอาบนนะครับ มาว่ะมาว่ะไปไหนวะงูกุลเนี่ยซุนโกคู ซุนโกคู เอาดิเอาดิ ร้อยมันเข้ามาใกล้กว่านี้หน่อย กัดเลยเพื่อนกัดเลย โอ้โหโอ้โหมาสี่เลยว่ะแม่งเฮ้ยผมจะเก็บได้ไหมเนี่ยถ้ามาสี่นี่ โอ้ในป่าเลย ตายแล้วน่ะ โนมาระมาสวย นี่ดิ skill ดิสวย นี่เดเตะเลยครับ
Been slain.
เอาดิเอาดิ
Your team has destroyed the turret.
generate เลือด ก่อนปั๊บ
Your team has destroyed the turret.
สุนิชามาว้าว
Killing spree.
สวยซุนโกคูเหรอซุนโกคูเห
An ally has been slain.
รอ stunner นี่เนี่ยเป็นไงล่ะถึงจัด
Rampage.
โอ้ rampage เลยว่าคนดูมาทีเดียวเอาหมาลงมาช่วยกันดิ แอสเลย เฮ้ยว่าว่าโอ้โหได้ไหมนะอู้ยมันไม่มันมันเลือกที่จะไม่ไม่นั่นนะคุณดูนะ
Down.
อ้าว โนบาระกูโดนฆ่าตายแทน ไปถึงขนาดนั้นแล้วไปโดนเขาตุยได้ไงตุยตรูดได้ไง เย้ วุ้ยวุ้ยวุ้ยมาละมาละ
Has destroyed the turret.
อ้าวกลางอาณาเขตวืดแล้วน่ะ นี่ดิเอาดิกลางอาณาเขต นี่เป็นไงล่ะโคตรล่อโคตรตรึง เย้ เฮ้ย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  summon มาก่อนสวย
Ally has been slain.
เอาดิเอาดิแลกกันเลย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  อืมเกือบไปแล้วนะ เอาก็ซื้อ อุ้ยไม่ไงกูจะตายปะ กลางอาณาเขต นี่ดิ อุ้ยโอ้ยโอ้โหโดนแม่งจุกตรุยเย่
Double kill.
อิสตรุยเย่เฉยเลย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย